Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้จะเอาหนังสือภาษาอังกฤษอีกเล่มหนึ่งที่เพิ่งซื้อมานะครับ และอยากจะรีวิวก็คือหนังสือที่ชื่อว่า Average is the New Awesome คนแต่งคือคุณ Samantha Matt นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าหลายคนคงไม่รู้จัก แล้ว Key Point มันคือเราต้องไม่รู้จักนี่แหละ เพราะว่าเขาแต่งหนังสือที่ตามชื่อนะครับ คือการเป็นคนธรรมดาเนี่ยเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมเลย Average ก็คือคนทั่วๆไปนี่แหละ is the new awesome ก็คือแบบจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมเลย ผมเล่าที่มาที่ไปของการได้มาซึ่งหนังสือเล่มนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะรีวิวให้ฟังนะครับว่าหนังสือเกี่ยวข้องกับอะไรนะ คือวันก่อนไปเดินคิโนคุนิยะนะ ก็อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังอยู่หลายตอนนะว่าตอนนี้หนังสือภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยเองเนี่ยเต็มบ้านไปหมดแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยตั้งกฎกับตัวเองว่าเออเราจะซื้อสักเล่มหนึ่งนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็เดินดูแล้วก็ถูกใจประมาณสัก สี่ห้า เล่มนะแต่มามาลงเอยที่เล่มนี้ คือผมชอบคอนเซปต์ของหนังสือเล่มนี้นะครับ คือหนังสือส่วนใหญ่นะเราสังเกตไหมครับ เขาจะพูดถึงวิธีการหรือพูดถึงแนวคิดที่จะทำให้ตัวเราประสบความสำเร็จ ซึ่งก็ไม่แปลกใช่ไหมเพราะว่าเราก็คาดเดาได้เลยว่าคนส่วนใหญ่ก็อยากประสบความสำเร็จนะ เพราะนั้นหนังสือไม่ว่าจะเรื่องไหนก็ตามเนี่ยเล่มที่ล่าสุดที่เพิ่งเพิ่งเอามารีวิวให้ฟังก็คือเรื่องเล่มที่ชื่อว่าพีคนะอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ คือเขาก็จะสอนว่าเออจะฝึกปฏิบัติยังไงที่ทำให้เราเป็นคนที่สุดยอดนะแต่หนังสือเล่มนี้มาอีกแนวหนึ่งซึ่งหาได้ไม่เยอะนักนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีหรอกนะครับ ก็คงมีนะ แต่ว่าหาได้ไม่เยอะนักเขาบอกว่าเฮ้ยจริงๆคุณไม่ต้องไปไขว่คว้า แบบจะต้องไปประสบความสำเร็จอะไรมากมายหรอก average is the new awesome ก็คือแบบคนทั่วไปนี่แหละมันเจ๋งแล้วนะมันเจ๋งแล้วนั้นเขาบอกเขาเขาเริ่มต้นหนังสือขึ้นมานะครับ คุณ Samantha Matt เนี่ยซึ่งเป็นคนธรรมดาเนี่ยเขาก็เริ่มต้นหนังสือขึ้นมาเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ average มากเลย เป็นคนที่ธรรมดามากเลยนะแล้วเขาเชื่อว่ามันไม่ได้ทุกคนหรอกที่จะ awesome ที่จะแบบจะสุดยอดได้ทุกคน ไม่ใช่ทุกคนที่จะประสบความสำเร็จนะแล้วจริงๆแล้วมันก็มีข้อดีกับการที่เป็นคนที่เขาเรียกว่า average นะครับ หนังสือเอ่อเล่าเรื่องจริงๆจะเป็นเรื่องชีวิตของคุณ Samantha เนี่ยนะครับ ซึ่งเขาก็เป็นคนที่บอกว่าตัวเขาเองก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่ทั่วๆไปเลยอยากมีหุ่นดีนะครับ อยากจะเป็นคนที่ popular อยากจะเป็นคนที่มีเพื่อนรักมีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเขามาได้บทเรียนนะครับ สำหรับหนังสือเล่มนี้ผมสรุปให้ฟังผมอาจจะไม่ได้ go through story อะไรแบบรายละเอียดนะครับ เพราะว่ามันกึ่งๆเป็นแนวคิดแล้วก็เล่าเรื่องราวนะว่าเขากับแฟนเขากับอะไรนะครับ แต่ผมมีบทสรุปซึ่งจริงๆมันก็เป็นส่วนส่วนท้ายของหนังสือเล่มนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าเขาก็ทำสรุปมาให้ให้อ่านทั้งเล่มเนี่ย อันแรกเนี่ยเขาบอกว่า average does not mean awful นะ คือเอ่อคำว่า average คือคนทั่วๆไปเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนที่แย่หรือว่าเป็นคนที่เลวร้ายนะครับ หลายๆ ครั้งเนี่ย average หรือการเป็นคนธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะมันอาจจะมีข้อดีด้วยซ้ำนะครับ ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยพูดถึงแม้กระทั่งว่ามันอาจจะบางคนบอกนี่มันปลอบใจหรือเปล่านะคือจริงๆมันก็กึ่งๆแบบนั้นก็ได้นะถ้าคิดแบบนั้นเขาบอกว่า คุณลองเป็นดาราดังๆเนี่ยคุณจะไม่มีทางใช้ชีวิตแบบตอนเช้าไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ตได้เลย เพราะว่าคุณจะโดนลุมล้อม คุณจะโดนอะไรแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการการเป็นคนทั่วๆไปเนี่ยตอนเช้าคุณจะใส่เสื้อใส่กางเกงอะไรออกไปวิ่งแถวหมู่บ้านออกไปวิ่งสวนสาธารณะ หรือจะไปเดินเล่นไปหาของกินชีวิตแบบนี้คน average เท่านั้น หรือคนทั่วๆไปเท่านั้นที่จะทำได้นะ อันนี้ก็ก็มีส่วนจริงนะมีส่วนจริงนะ อันที่สองเขาบอกว่า you don't have to be Beyonce to do great things หลายคนคงรู้จักนะครับ Beyonce ก็เป็นนักร้องชื่อดังนะฮะเขาก็บอกว่าคุณไม่ต้องเป็น Beyonce หรอกที่จะสามารถทำสิ่งใหญ่ๆ สิ่งดีๆ ได้นะ จริงๆแล้วคนทั่วๆไปเนี่ยสามารถที่จะทำอะไรประสบความสำเร็จได้เยอะแยะ แต่คำว่าสำเร็จเนี่ยคือคุณอย่าไปตั้งเป้าว่าคุณจะต้องแบบโอ้ออกอัลบั้มแล้วมีคนมาดู YouTube คุณห้าร้อยล้านวิวอะไรเงี้ยคุณอย่าไปตั้งเป้าแบบนั้นนะครับ แค่สิ่งเล็กๆน้อยๆสิ่งต่างๆ ที่คุณทำสำเร็จในแต่ละวันเนี่ยก็ถือว่าเป็น great things แล้วนะ เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับสำหรับพวกเราแล้วนะนะ อันที่สามนะครับเขาบอกว่า sometimes it's better to be ordinary than extraordinary นะก็อย่างที่บอกนะครับเมื่อกี้ก็คือเอ่อหลาย ๆ ครั้งเนี่ยการการการเป็นคนธรรมดาเนี่ยมันอาจจะสบายกว่าหรือดีกว่าการที่จะต้องพยายามที่จะเป็นคนพิเศษเขาบอกเขายกตัวอย่างนะครับ หลายคนเนี่ยโอ้โหจะประสบความสำเร็จได้จะต้องตื่นตีสี่ขึ้นมานั่งทำงานทุกวันประสบติดต่อกันเป็นระยะเวลา สิบ ปีแล้วสุดท้ายคุณก็จะเก่ง คุณก็จะโดดเด่น คุณก็จะเป็นที่หนึ่งในใน field ที่คุณศึกษาอะไรเงี้ยเขาบอกว่านั่นน่ะมันเป็นความทุกข์นะอันนี้เป็นความคิดของคุณซาแมนธานะเขาก็บอกว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้ว เราแบบตื่นสายเจ็ดโมงแปดโมงลงมากินกาแฟ ซื้อปาท่องโก๋มากิน อย่างนี้มันไม่สนุกกว่าหรอนะครับเขาก็บอก sometime นะ คือเขาก็ไม่ได้บังคับหรือว่าคนที่ทำแบบนั้นเป็นคนไม่ดีอะไรไม่ใช่นะ แต่เขาบอก it's better to be ordinary เพราะ ordinary เนี่ยมันไม่ต้องทำแบบนั้นอ่ะผมยกตัวอย่างเพิ่มเติมให้ ถ้าคุณอยากจะเป็นนักวิ่งมาราธอนที่เป็นแบบประสบความสำเร็จระดับโลกเนี่ย ผมแน่แน่มั่นใจแน่นอนฮะว่าเขาต้องตื่นเช้ามาฝึกแล้วฝึกแบบเป็นเรื่องเป็นราว แล้วไม่ใช่ฝึกวันเดียวนะ เขาอาจจะต้องทำทุกวัน อย่างไมเคิลเฟลป์ที่ผมยกตัวอย่างให้ฟังเรื่อยๆฮะเขาว่ายน้ำทุกวัน สามร้อยหกสิบห้า วัน แต่เขาประสบความสำเร็จไหม เขาก็ประสบความสำเร็จ เขา extraordinary แน่นอน เขาเป็นตำนานของนักว่ายน้ำเลย แต่คุณแซม ขอเรียกสั้นๆว่าคุณแซมแล้วกันนะ คุณแซมบอกว่า เฮ้ย เราไม่ต้องเป็นแบบนั้นก็ได้นะ เราตื่นสาย เราดู Netflix เราใช้ชีวิตแบบเฮฮาเนี่ย บางทีมันก็better กว่านะ อ่ะ อันถัดไปครับเขาบอกว่า knowing you are not special motivates you to work that much harder for exceptional moments นะเขาบอกว่าบางทีเนี่ยไอ้การที่เรารู้นะ knowing you are not special ก็แปลว่าการที่เรารู้ว่าเราไม่ได้พิเศษ เราไม่ได้เก่งอะไรเนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะสร้างแรงจูงใจที่จะทำงานให้หนักขึ้น เพื่อที่จะได้รับรางวัลที่มันแบบ exceptional อ่ะก็คืออรางวัลที่มันโดดเด่น รางวัลที่มันแบบสุดยอดอ่ะคือเขายกตัวอย่างแบบนี้ฮะเขาบอกว่าถ้าคนที่มันประสบความสำเร็จแล้วอ่ะมันจะไม่ค่อยมีอะไร motivate เขาจะรู้สึกว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องปกตินะเขาเขายกตัวอย่างแบบนี้ครับ มันเหมือนกับสมมุติว่าการแข่งขันก็แล้วกันนะครับ เอาเอาวิ่งมาราธอนก็ได้ ถ้าวิ่งมาราธอนเนี่ยเราจะสังเกตไหมครับว่ามาราธอนแรกเนี่ยจะมีความหมายกับเรามากกว่ามาราธอนที่ ยี่สิบ ทั้งทั้งที่จริงเป็นการวิ่งในระยะทางเดียวกัน ถามว่าทำไม เพราะว่าตอนที่คุณวิ่งมาราธอนแรกเนี่ยคุณแค่เป็น average runner ไง ส่วนใหญ่เนี่ยคนวิ่งมาราธอนแรกก็จะเป็นคนที่ยังวิ่งไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะเพิ่งเริ่มซ้อมเพิ่งเริ่มอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยมีหลายคนบอกเลยบอกว่าโอ้ตอนเข้ามาราธอนครั้งแรกน้ำตาไหลเลย เพราะว่ามันเหมือนกับ breakthrough อ่ะมันเป็น exceptional moment น่ะมันเป็นเป็นช่วงเวลาที่มันสุดยอดมากๆ แต่ถ้าเกิดคุณวิ่งไปเรื่อยๆเนาะคุณก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะเพราะนั้นการวิ่งมาราธอนของคุณอาจจะเป็นเรื่องหมูๆแล้ว วิ่งมาราธอนเข้าเส้นชัยครั้งที่ ยี่สิบ คุณจะรู้สึกเฉยๆกับมันมาก คือถามว่าเขาเขาถามว่าดีใจไหมก็คงดีใจ แต่ว่ามันจะไม่ดีใจเหมือนมาราธอนแรก อันนี้คือคือความหมายที่เขาบอกนะว่า จริงๆ ความที่เรายังไม่special ความที่เรายังไม่เก่งเนี่ยนะ มันมันทำให้เรามีความรู้สึกที่แบบสุดยอดได้ดี แล้วความรู้สึกนั้นแบบหาได้ไม่ง่ายนักอะผมผมก็นึกต่อยอดมานะครับการเขียนหนังสือก็เช่นเดียวกันนะ ผมพบว่าการเขียนหนังสือตอนออกหนังสือเล่มที่เล่มแรกกับเล่มที่ สิบเอ็ด เนี่ย ผมดีใจทุกครั้งนะครับ ผมมีความสุขทุกครั้งที่หนังสือออกมาเนี่ย แต่ความตื่นเต้นต่างกัน ซึ่งเป็นเรื่องปกติ เล่มแรกเนี่ยเราแบบ คือแทบจะนอนไม่หลับอะเอาแบบนั้นนะครับแบบว่าตอนเช้าพรุ่งนี้จะหนังสือจะออกนับนับวันถอยหลังเลยนะว่ามันจะวางแผงเมื่อไหร่ยังไงวันไหนวางแผงนี่ขับรถออกไปจากบ้านเลยนะครับ ว่าเฮ้ยมันวางแผงแล้ว เพราะว่าหนังสือตอนที่พิมพ์เสร็จเนี่ยผมไม่เห็นเลยนะ ไปเห็นตอนนี้มันอยู่ในแผงแล้วอะเพราะนั้นดีใจมากอยากเห็น ถามว่าเล่มที่ สิบเอ็ด ยังมีอารมณ์แบบนั้นไหมมี แต่ถามว่าถึงขนาดที่บอกว่าต้องขับรถไปซื้อหนังสือตัวเองในวันแรกที่วางหรือเปล่าบอกเปล่า คือความดีใจความความตื่นเต้นลดลงลดลง แต่ดีใจเรามีหนังสือมีผลงานออกมาดีใจ แต่ว่าไม่ได้ถึงกับแบบนั้นนะ ถัดไปครับเขาบอก success is that much better when you have embraced your uh, mediocrity อันนี้ก็ต่อเนื่องไปนะเขาบอกว่ายิ่งเราต้องใช้ความพยายามในการทำอะไรมากเท่าไหร่เนี่ย มันยิ่งความสำเร็จมันยิ่งหอมหวานมากเท่านั้นนะคืออะไรที่เราแบบคลิกเดียวทำได้เลยเนี่ยเพราะเราเป็นสุดยอด perfect เนี่ยเออเราก็จะไม่ค่อย value รางวัลที่ได้รับสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันใช้เวลาเรา สิบ นาทีเองในการทำแต่อะไรก็ตามที่เราต้องซ้อมต้องฝึกฝน เพราะว่าเรายัง average อยู่ไง เราเป็นคนธรรมดาไง มันจะทำให้ result ที่ได้เนี่ยมัน sweet sweet ก็คือมันแบบมันมีคุณค่ามันมีความหมายกับเรานะครับอ่ะอีกอันนะครับเขาบอกว่า praise is that much better too when you don't expect it for doing good enough jobs นะคือ praise คือคือคำชมเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าเราจะได้รับเยอะมากเลยได้แบบรู้สึกเราจะรู้สึกดีกับมันมากเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่เราไม่ได้คาดหวังหรือคาดหมาย คืออย่างนี้ อันนี้อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งในการมองชีวิตของคนที่มีชีวิตที่เป็น average นะครับ คือว่า คือคนที่เป็น average เนี่ย เวลาทำอะไรที่มัน exception ทำอะไรที่มันดีขึ้นมาเนี่ยนะเขาจะได้รับคำชมเยอะมากครับ เพราะว่าเอาเอาเอาเป็นผมพูดถึงนักนักเรียนนักศึกษาก็ได้ นักศึกษาที่แบบได้คะแนน หกสิบเปอร์เซ็นต์เวลาสอบเนี่ย แล้วมีการสอบข้างไหนเขาได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาจะได้รับคำชมแล้วเพื่อนๆจะแบบ เฮ้ยโหทำได้ไงวะสุดยอดว่ะอาจารย์จะแบบเฮ้ยเธอเก่งมากอะไรเงี้ย ในขณะเดียวกันเด็กคนนึงเนี่ยได้ร้อยมาตลอด แล้วครั้งต่อไปเขาก็ได้ร้อยเหมือนเดิมคำชมมันก็ไม่ค่อยมีแล้วแหละเพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของเด็กคนนี้ไง อันนี้คือความหมายที่เขาเขานำเสนอนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งนะครับเขาบอกว่า average is literally different for everyone meaning all this shit is yours to define anyway คือคำว่า average เนี่ยเขาบอกไม่เหมือนกันนะ ชีวิตธรรมดาไม่เหมือนกัน ถ้าคุณบอกบอกคำนี้กับบิยองเซ่ธรรมดาของเขาก็อาจจะเป็นการการไปเที่ยวในประเทศ แต่อยู่โรงแรม ห้า ดาว นั่นคือธรรมดาของเขา ซึ่งมันไม่ใช่ธรรมดาของเรา เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องมานั่งเถียงกันครับว่าชีวิตธรรมดาคืออะไร เพราะว่าคำว่าธรรมดาของแต่ละคนเนี่ยไม่ไม่อ่ะมันมีความแตกต่างกันอ่ะคราวนี้อีกเรื่องหนึ่งที่จะนำมาฝากจากหนังสือเล่มนี้นะครับ เขาเขียนไว้ท้ายๆเล่มเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งมันก็เป็นการสรุปเรื่องราวของของคนนี้นะครับ คือเขาบอก ten average accomplishment average people can be supremely proud of ก็คือ เอ่อคนที่เป็นคนธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยสามารถมีความภูมิใจได้ สิบ สิบ เรื่องเนี้ยสิบ เรื่องนี้เป็น สิบ เรื่องที่เขาจะคนทั่วๆไปคุณคุณคุณภูมิใจกับตัวเองได้เลยนะ ข้อที่หนึ่งนะ get yourself an education แค่คุณเรียนจบเนี่ยหรือคุณได้ได้เรียนเนี่ยคุณภูมิใจซะเถอะนะอันนี้คือสิ่งที่มันสำคัญแล้วมันเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เลยนะสำหรับคนทั่วๆไป คนที่แบบ exceptional คนที่แบบว่าเป็นระดับ Nobel Prize เขาคงไม่ภูมิใจว่าแค่เขาได้ education น่ะแต่คน average ทั่วๆไปเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะภูมิใจในสิ่งนี้ได้เต็มที่นะ ข้อที่สองนะครับเขาบอก having a job that chose you out of a bunch of other applicants เขาบอกว่าแค่คุณได้งานเนี่ยคุณภูมิใจได้เลย คุณรู้ไหมว่างานตำแหน่งหนึ่งที่สมัครอ่ะมันอาจจะมีคนสมัครเป็น สิบ เป็นร้อยก็มีนะ แต่เขาเลือกคุณนะคิดดูดิ เพราะนั้นทุกคนที่ได้งานปัจจุบันเนี่ยคุณไม่ได้ได้งานมาโดยที่ไม่มีการแข่งขันนะ คุณแข่งขันแล้วคุณชนะมา อาจจะ สอง ต่อ หนึ่ง สาม ต่อ หนึ่ง ห้า ต่อ หนึ่ง สิบ ต่อ หนึ่ง ยี่สิบ ต่อ หนึ่ง จะกี่กี่เท่าไหร่ก็ตามคุณชนะนะเพราะนั้นเนี่ยคุณคุณได้งานคุณก็ภูมิใจได้แล้ว ถ้าคุณเป็น average คุณเป็นคนทั่วๆไปนะ ข้อที่ สาม ครับ obtaining enough money to pay your bills แค่คุณได้เงินแล้วคุณมีเงินจ่ายจ่ายหนี้ทุกเดือนเนี่ยคุณภูมิใจได้เลยนะ คุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วนะ คุณอาจจะมีค่าบ้านค่าไฟค่ารถค่าอะไรเต็มไปหมดเนี่ย แล้วคุณมีเงินไม่จ่ายเนี่ยคุณคุณสามารถภูมิใจได้เลยนะ ข้อที่ สี่ ครับ building a saving account ไม่ใช่แค่จ่ายเงินนะ ถ้าคุณมีเงินเก็บไม่ว่าจะมากจะน้อย คุณภูมิใจได้เลย เพราะว่าก็บอกว่าโลกเดี๋ยวนี้เนี่ยมันโหดร้ายนะ มันมีค่าใช้จ่ายอะไรเต็มไปหมดเลย แค่คุณมีเงินเก็บแล้วคุณสามารถที่จะเก็บเงินจะมากจะน้อยอยู่ใน saving account คุณมี saving account ไหมล่ะ คุณมีบัญชี ออมทรัพย์ไหม ถ้ามีเนี่ยสุดยอดแล้วนะ อันนี้อันนี้ตลกดีนะเขาบอก killing bugs on your own with no help คือจัดการไอ้พวกแมลงพวกอะไรต่างๆ ด้วยตัวคุณเองเนี่ย โดยที่ไม่ต้องให้ใครช่วยเนี่ย คุณเป็นผู้ใหญ่ละ คุณภูมิใจได้แหละนะ ข้อ หก ครับ calling the dentist to schedule appointments regularly นะคือ ถ้าคุณสามารถโทรไปนัดหมอฟันให้ตรวจเช็คฟันคุณได้เนี่ย คุณภูมิใจได้เลยนะ ไอ้ข้อนี้เขาสื่อถึงว่าคุณรู้จักดูแลรักษาตัวเอง แล้วก็มีวินัยพอที่จะไม่เลื่อนหรือไม่ผัดวันประกันพรุ่งกับเรื่องสุขภาพของคุณเนี่ยนะเพราะนั้น โทรไปหาหมอฟันเลยนะอันนี้เตือนตัวเองด้วยนะครับ เพราะว่าคราวที่แล้วหมอคุณหมอบอกว่าให้ไปตรวจฟันนะ แล้วก็เจอโควิด แล้วก็หายไปครึ่งปีนะฮะครึ่งปีเดี๋ยวต้องกลับไปละนะ ข้อ เจ็ด keeping in touch with friends even if sometime uh, even if you sometimes forget to respond that text นะ แค่คุณแบบติดต่อกับเพื่อนอยู่เสมอนะถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะลืมที่จะตอบข้อความของเพื่อนก็ไม่เป็นไรนะ แค่คุณ keep in touch นะครับ ก็คือการติดต่อกับเพื่อนๆ แบบไม่ไม่ไม่ลืมเพื่อนนะครับ แค่นั้นคุณก็ภูมิใจในตัวเองได้แล้วนะ ข้อ แปด cooking dinner for yourself นะแค่คุณทำอาหารให้ตัวคุณเองกินได้นะ ก็อาหารเย็นเงี้ยนะครับ ก็ก็คุณภูมิใจในตัวเองได้เลยนะ คือเหมือนกับดูแลรักษาเป็นผู้ใหญ่อยู่อยู่รอดได้ด้วยตัวเองนั่นเองนะ ข้อ เก้า นะครับ doing things because you want to do them อ่าข้อนี้ผมชอบนะคือคุณสามารถที่จะทำสิ่งที่คุณอยากทำได้ แค่นี้คือความสำเร็จของคุณละสำหรับ average person สำหรับคนทั่วๆไปนะครับ แล้วข้อนี้คือเขาก็จะเจาะลงไปว่าคุณกล้าที่จะพูดปฏิเสธในสิ่งที่คุณไม่อยากทำมีคนมาขอให้คุณทำอะไร แล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวตนคุณ คุณรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่คุณไม่อยากทำเพื่อนบอกว่าให้ออกไปปาร์ตี้แล้วคุณไม่อยากไปแล้วคุณ say no ได้ แค่นั้นคุณภูมิใจในตัวเองได้แล้วนะครับ ว่าคุณเป็น average person ที่ awesome ที่ที่สุดยอดนะครับ แล้วในบรรดา สิบ ข้อนะครับ ผมว่าข้อที่ สิบสำคัญที่สุดคือ being happy คือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าเออฉันมีความสุขกับชีวิตฉันแล้วนะครับ ฉันอาจจะในหนังสือบอกฉันอาจจะ overweight ฉันอาจจะอ้วน ฉันอาจจะ ไม่ได้อ่านหนังสือเยอะ ฉันอาจจะดู Netflix เยอะ ฉันทำงานไม่ทัน แต่สุดท้าย at the end แล้วฉันมีความสุขกับชีวิตนะ คุณภูมิใจตัวเองได้เลยนะ ก็เป็นหนังสือที่ผมคิดว่า ให้กำลังใจสำหรับคนที่รู้สึกว่าฉันไม่ได้ไปไหนเลยสำหรับคนที่รู้สึกว่าเอ้ยฉันเนี่ยแบบพยายามแล้วนะลุกขึ้นมาตีสี่ออกมาวิ่งทุกวันมันก็ไม่ work แล้วฉันก็ล้มเหลวภายใน สอง สัปดาห์ ฉันอยากจะเก็บเงินเนี่ยฉันก็เก็บเงินได้ไม่เยอะอย่างที่ฉันคิด ฉันอยากจะได้รับการโปรโมทแต่ฉันก็ทำไม่ได้ เอ่อฉันก็โดนเพื่อนแซงไปนู่นนี่นั่นเนี่ยเขาก็ให้กำลังใจว่า average is the new awesome นะสิ่งที่คุณเป็นสิ่งที่คุณมีเนี่ยคุณภูมิใจในตัวเองไปได้เลยนะครับ หนังสือผมเอาไป ทำบุญเรียบร้อยนะครับ ประมูลเรียบร้อยแล้วก็ไปทำบุญเรียบร้อยนะก็ใครอยากหาอ่านนะ ผมซื้อที่คิโนคุนิยะแล้วกันนะครับ ชื่อหนังสืออีกทีนะครับ Average is the new awesome คนคนเขียนคือคุณ Samantha Matt นะครับ โอเคนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.